ไม่รับแล้วเดี๋ยวนะใครโทรมารับก่อน โอ้ไม่ได้มานานมากบางน้ำผึ้งวันนี้ นี่เป็นครั้งที่สองครั้งที่สามแล้วมั้งมาใช้ไฟมาขี่ เอามิ้นมาแล้วครับวันนี้มิ้นกับซีอุดสิบหกนิ้วชาโด ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ตรงนี้ยังล่มลื่น เหมือนสมัยก่อนอยู่ น่าจะเหลือเส้นสุดท้ายแล้วนอกนั้นก็จะไม่ล่มลื่น
ซ้ายขวา
ซ้ายซ้าย ซ้าย พบรักพับรบ ไปเร็วๆสิอย่าขี่ช้า
อ้าว
โอ้ยหมอกหรือควันวะเนี่ย อืมแสงสวย นี่น่าจะเป็นแบมบูเฮาส์ พบรักณบางน้ำผึ้งนะครับ อ่าตรงนี้สวยตรงนี้สวย แม่น้ำเจ้าพระยา ใครโทรมารบกวนจังเลย เฮ้ยบรรยากาศดีไม่ได้มานานมาก
ปั่นรถอยู่ อาบางน้ำผึ้ง เฮ็ดอีหยังบ่โอ้ยเลี้ยวได้ไหมเนี่ย
เลี้ยวได้ดีมันกว้างออก
กว้างให้ใหญ่ โอ้ยเสียว
เออ
อุ้ยตัวอะไรกินไอ้นี่หมดเลย
ฮัลโหลฮัลโหล
โอ้ยอุตส่าห์
จ๊ะเอ๋
เทไปให้
เออรู้สึกยูทูบนี้จะกลับเมื่อไหร่ก็กลับเมื่อนั้นแหละ
หืม อ่าไปรอด
เออ
ฮะวันนี้วันนี้มีเวลากี่โมงเนี่ย
แล้วแต่
แต่ทั้งวันเลยใช่ไหม
เรื่อยๆ ขบวนขบวนนานมาก ฮิฮิ เดี๋ยวดีๆเล็งดีๆไม่ตกเหรอ ที่ดินแปลงนี้ขายแน่เลย
เออ
แต่ทำทางใหญ่นี่ยังไม่เคยมาปั่นเลยพี่โอ๊คมากี่รอบแล้ว
อ้าว มุ้ยมาตั้งหลายรอบแล้วจนเปลี่ยนสีใหม่ไปสองรอบแล้ว
อืม
แต่ก่อนเป็นรูปผึ้ง ที่เป็นทางไอ้นั่นเป็นทางรูปดอกไม้
มันจะมีสวนป่าที่แบบว่าเขาเปิดประตูให้เราเข้าไป
เออ
ตอนนั้นก็มีหิ่งห้อยอยู่นะ
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
เรามีมี
นี่เหรอ
ใช่ปั่นมันยังตามจิกเลยนะ
เลี้ยงเลี้ยงอาหารยุง
หลบซ้ายเจอขวาอะไรเงี้ย
หมู่บ้านป่ะ
อ่าตรงนี้เคยเจอเปล่า
เออหายว่ามีโป้โผล่มาที
โอ้ทางนี้ทางใหม่
ก่อนที่ทางสีขาว เลี้ยวซ้ายครับ
ซ้ายค่ะ
ตรงไปเหมือนจะตัน
เออมานี่คราวที่แล้ว
เนี่ยมันจะผ่านร้านอาหารใหญ่ร้าน
เออมีร้านอาหารใหญ่ๆใช่ไหม
ใช่ มีร้านอาหารครับแล้วก็มีหมาอยู่ข้างหน้าด้วย
ว้ายมีหมาด้วยข้างหน้าด้วย
อ่า ครับมาอะไร
เอ้ย อะไร
โอ้ย
ใส่แว่นหน่อยรถมาหลบรถก่อน
มันเป็นหมอกหรือว่ามันเป็น พี เอ็ม สองจุดห้า
พี เอ็ม มากกว่าว่ะ
ฮะ
พี เอ็ม อ่ะ ไม่ใช่หมอกหรอก มองไม่เห็นเมืองเลย ตึกตึกฮะสะพานชามขายนะ
เออบ้านตะโกเดินไปตาม
จอดจอดจอด
ไอ้ตรงเนี้ย เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยเพราะว่าแต่ก่อนอ่ะ มันจะมีต้นไทรเนี่ยสองข้าง แต่ตอนเนี้ยเหลือข้างเดียวถูกตัดไปแล้วเปลี่ยนถูกตัดถูกตัดฝั่งขวาไปแล้วฝั่งซ้ายไปแล้วเหลือแต่ฝั่งขวา
นี่ วิทยา นี่ วิทยากรด้วยทริปนี้
แต่ก่อนนะตรงตรงเนี้ยมันจะรกครึ้มมากแล้วเห็นไหม
มาจากยุคเก้าสิบ
นะ เมื่อยี่สิบปีก่อนตรงเนี้ยนะ
เอาใหม่เอาใหม่
เ
ต้องบอกสามสองอ่ะเนี่ย
ฮ้ยแค่ประมาณไม่ไม่กี่เดือนก่อนอ่ะตรงเนี้ยเห็นไหมเรื่องที่ยากมาก
ใช่
ไม่งั้นมันก็จะเถียงกันไม่จบสักที
นี่แหละ ใช่ถูกต้อง
มันก็มีข้อดีข้อเสียแหละครับเรื่องแบบนี้เราก็ต้องทำใจนิดนึง
ถูกต้องเพราะเราอยู่ในสังคมเดียวกันแล้ว
อ่ะ
โอ้โหโหโห ตรงนี้เรียบไป เอ๊ะอย่าเบรกนะชน อืม เรื่องพาวนกลับมาที่เก่านี่หว่า ใช่เปล่า อ๋อคนละที่ เอ๊ะ เออนี่มีเหล็กมากันไว้ให้ดีเหมือนกัน <laughs> เสียว ขี่ตั้งหลายทีแล้ว เออ อ๋อไปต่อไปต่อ สะพานทอง